กู้ภัย เทศบาลและพลเมืองดีช่วยสุนัขติดซอกเสาไฟฟ้าแรงสูง ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารับแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะคะ ว่ามีสุนัขติดอยู่ในซอกกองเสาไฟฟ้าแรงสูงเก่า บริเวณลานกว้างหน้าซอยบ้านหนองเหียง ตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงประสานกำลังเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัย เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหนองปรือ รีบไปตรวจสอบค่ะ ในที่เกิดเหตุนะคะ พลเมืองดีมุงดูเหตุการณ์ด้วยความเป็นห่วง พบสุนัขเพศผู้อายุประมาณ 2 ปี ติดอยู่ในกองซอกเสาไฟฟ้าแรงสูงขนาดใหญ่ น้ำหนักหลายร้อยกิโลกรัม อยู่ในสภาพอิดโรย ส่งแววตาขอความช่วยเหลือเป็นที่น่าเวทนาเป็นอย่างมากละค่ะ โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามจะดึงตัวสุนัขออกมา แต่ก็ไม่สามารถดึงออกมาได้นะคะ จึงใช้รถเครนของเทศบาลตำบลหนองปรือ ยกเคลื่อนย้ายเสาไฟฟ้าแรงสูงขนาดใหญ่ออกก่อน เพื่อที่จะช่วยสุนัขตัวดังกล่าวออกมาได้ ก็ช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยในเวลาต่อมานะคะ สอบถามนางสาวสุกัญญาเงินเปี่ยมอายุ 42 ปี และพลเมืองดีที่เข้าช่วยเหลือให้ข้อมูลนะคะว่า เห็นมีการโพสต์ลงบนสังคมสื่อโซเชียลว่าให้เข้าช่วยเหลือสุนัขติดกองเสาไฟฟ้าแรงสูง ไม่สามารถออกมาได้ตนเองก็เลยรีบออกมาดูค่ะ เมื่อพบเนี่ยจึงได้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัย และเจ้าหน้าที่เทศบาลหนองปรือช่วยเหลือดังกล่าว ส่วนหลังจากช่วยเหลือออกมาได้แล้วเนี่ยก็คงจะต้องนำสุนัขตัวนี้ไปเลี้ยงไว้ที่บ้านก่อนนะคะ เพื่อรอให้ผู้ใจบุญมารับไปเลี้ยงดูต่อไปทิวากรกฤตมณี ผู้สื่อข่าวภูมิภาคประจำเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน